สวัสดีครับเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับของชั้นป .5 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนนะครับ การคูณเศษส่วนนะครับ เราจะพบเจอเรื่องของการคูณเศษส่วนกี่แบบเราเคยสังเกตไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แบบแรกที่เราจะพบเจอเรื่องของการคูณเศษส่วน นะครับ คือการคูณเศษส่วน นะครับ แบบจำนวนนับ กับเศษส่วน จำนวนนับก็คือจำนวนตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 ไปเรื่อยๆนะครับ กับเศษส่วนนะครับ อีกแบบหนึ่งที่เราจะเจอก็คือ การคูณ เศษส่วนกับเศษส่วน นะครับ และก็ที่เราจะเจออีกแบบหนึ่งก็คือ การคูณเศษส่วนกับจำนวนคะ หรือจำนวนคะกับจำนวนคะ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะพบเจอในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยเด็กๆ ตัวอย่างแรก นะครับ ตัวอย่างแรกเป็นการคูณ ระหว่างจำนวนนับกับเศษส่วน นะครับ เดี๋ยวครูปองจะอธิบายหรือสอนวิธีการคิด 2 วิธีด้วยกัน นะครับ มาดูตัวอย่างแรกเลย นะครับ วิธีแรก 3 คูณเศษ5ส่วน9วิธีแรกนะครับ3คูณเศษ5ส่วน9ความหมายก็คือ5ส่วน9หรือเศษ5ส่วน9คูณ กี่ครั้งครับ3ครั้ง ไม่ใช่คูณนะครับ หมายถึงว่าเอาเศษ5ส่วน9บวกไปทั้งหมด3ครั้งเดี๋ยวเรามาดูกัน เศษ5ส่วน9บวก เศษ5ส่วน9แล้วก็บวก เศษ5ส่วน9นักเรียนครับ การบวกเศษส่วนถ้าตัวส่วนเท่ากัน ก็ คือการเอาเศษมาทำไมครับ มาบวกกัน นะครับ ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือ9นะครับแล้วก็เอาข้างบนตัวเศษมา บวกกัน ได้เท่าไหร่เอ่ย5บวก5บวก5เป็น15ส่วน9นะครับนักเรียนจะสังเกตว่า เศษ15ส่วน9เราสามารถ อะไรครับ เอาตัวที่ไป หาร2ตัวนี้ลงตัวหรือเอาจำนวนนับไปหารใช้แม่อะไรครับ ใช้แม่อะไร ใช้แม่3ครับใช้แม่3ได้เท่าไหร่ครับ3หารกับ15ได้5 3หารกับ9ได้3ครั้งเพราะฉะนั้น นะครับ ก็จะได้เศษ5ส่วน3จะสังเกตว่าเป็นเศษเกินนะครับเราจะต้องทำให้เป็นในรูปแบบอย่างง่ายนะครับก็ทำให้เป็นรูปแบบของจำนวนคะนะครับ3อะไรได้5 3อะไรได้5หรือ3หาร5ได้กี่ครั้ง1ครั้งเหลือเศษเท่าไหร่ครับ3 1 3เหลือเศษ2ตัวส่วนคงเดิมก็คือ3นี่คือ นะครับผลคูณของ3คูณเศษ5ส่วน9นะครับอีกวิธีหนึ่ง นะครับ จาก3คูณเศษ5ส่วน9นะครับ เราก็จับอะไรครับจำนวนนับคูณกับเศษได้เลย นะครับถ้าเรามองตัว3นี้เรามองตัว3นี้มันก็จะกลายเป็นเศษ3ส่วน1มองให้เป็นเศษส่วนนะครับมันก็จะกลายเป็น เศษ3ส่วน1คูณกับเศษ5ส่วน9นะครับ การคูณเศษส่วน นะครับจำไว้เลย เอาบนคูณบนตัวล่างคูณล่างหรือเอาเศษคูณเศษ เอาส่วนคูณส่วนก็จะกลายเป็น เศษ3ส่วน5คูณกับ ส่วนด้วยเศษ1คูณกับ9อย่างนี้ นะครับก็จะได้3 5 10 5 1คูณ9ได้9นะครับ ตัดได้นักเรียน ตัดได้ใช่ไหมอะไรเหมือนเดิมใช่ไหม3 3 5 15 3 3เป็น9เพราะฉะนั้น คำตอบคือ เศษ5ส่วน3แต่ ยังไม่สมบูรณ์นะครับจะทำให้เป็นจำนวนคะ3หาร5ได้1ครั้ง ส่วนด้วย เดี๋ยวเศษอะไรครับเศษอะไรเศษด้วย2นะครับส่วนด้วย5นี่เป็นตัวอย่างนะครับการคูณเดี๋ยวลองไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ยังเหมือนเดิมอยู่ครับนักเรียนครับเด็กๆยังเป็นการคูณระหว่างเศษส่วนกับจำนวนนับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกนะครับ เศษ5ส่วน18คูณ2ความหมายก็คือเอาเศษ5ส่วน18บวกกันกี่ครั้งครับ2ครั้ง เศษ5ส่วน18บวกเศษ5ส่วน18ตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวส่วนคือ18ก็เอาตัวเศษมาทำไมกันเลยข้างบนมาบวกกันได้10เศษ10ส่วน18เราสามารถ หาจำนวนนับไปหารทั้งเศษและส่วนได้ นะครับใช้แม่ อะไร แม่2ให้กี่ครั้งครับ2 5เป็น10 2 9เป็น18เพราะฉะนั้น คำตอบของเราก็คือเศษ5ส่วน9เป็นเศษส่วนแท้ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ มาดูอีกวิธีหนึ่ง นะครับ วิธีที่2นะครับ เศษ5ส่วน18คูณ2ความหมายก็คือเอา มองตัวนี้ให้เป็นอะไรครับเศษ2ส่วน1เอา เศษ5ส่วน18คูณด้วยเศษ2ส่วน1นะครับ ได้เท่ากับบนคูณบน ล่างคูณ ล่าง ก็จะกลายเป็น5คูณ2เป็น10 18นะครับ ตัดได้ นะครับหรือเอา จำนวนนับอะไรไปหารทั้งเศษและส่วนแม่2ใช้แม่2ได้กี่ครั้งครับ ได้5 2 9 18เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ เศษ5ส่วน9นะครับ ไปดูตัวอย่างต่อมา เด็กๆครับ เป็นการคูณระหว่างเศษส่วนกับเศษส่วน นะครับวิธีการก็คือการเอา บน คูณบนล่างคูณล่าง หรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเรามาทำกัน ตัวอย่าง นะครับวิธีทำ solution นะครับ เศษ4ส่วน9คูณกับเศษ3ส่วน12อย่างที่ครูบอกไปเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน4คูณ3ส่วนด้วย9คูณ12นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆ4 3 12 9 12เป็นเท่าไหร่ครับ108นะครับ เราก็ สามารถ ตัดได้หรือเอา จำนวนนับไปหารได้ใช้แม่อะไรครับ แม่อะไรเอ่ยแม่12เด็กๆเก่งมาก12 1เป็น12 12 9เป็น108เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ อะไรครับ คืออะไรครับ คือ เศษ1ส่วน9นะครับ หรือ นักเรียนจะใช้วิธีการตัดกำลังก็ได้ นะครับ เศษ4ส่วน9คูณ เศษ3ส่วน12ใช้วิธีการตัดเลย นะครับ4คูณ3ข้างล่าง9คูณ12เวลาเราจะตัดนะครับหรือเราจะหารต้องหารระหว่าง บน กับล่างหรือเศษกับส่วนดูดิว่าคู่ไหนสามารถ ตัดกันได้ นะครับเราก็มาดูเลย แม่ คู่นี้ตัดได้ ใช่แม่อะไรครับใช่แม่4ได้กี่ครั้งครับ4 1 4 4 3 12คู่นี้ตัดได้ไหมตัดได้ไหมตัดได้ครับ นี่ ใช่แม่3ได้กี่ครั้งครับ3 1 3 3 3เป็น9มีอีกไหมครับ หมดแล้วเพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ1คูณ1ได้1 3คูณ3ได้9คำตอบได้เท่ากัน แล้วแต่เราถนัดนะครับว่าเราถนัดแบบไหน นะครับมาดูอีก ตัวอย่างหนึ่ง นี่เป็นการคูณเศษส่วนนะครับกับเศษส่วนแต่ มีกี่จำนวนครับ3จำนวน ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ครูบอกแล้วนะครับ เศษ คูณ เศษนะครับแล้วก็อะไรเอ่ย ส่วน คูณ ส่วน นะครับลองมาทำกันเลย วิธีทำ นะครับ เราก็อะไรเอ่ย เศษ13ส่วน28คูณ24ส่วน39คูณ7ส่วน12มา จับเศษคูณกัน13คูณ24คูณ7ส่วนด้วยข้างล่าง28คูณ39แล้วก็คูณด้วย12เราจะหาที่ว่าเราสามารถตัดตัวไหนได้บ้าง อย่าลืมว่าอะไรครับตัดระหว่างข้างบนกับข้างล่างหรือตัวเศษกับตัวส่วนคู่ไหนก็ได้ครับแต่ ทำไมครับ ให้ตัดระหว่างเศษกับส่วน มาดูดิ13ตัดอันไหนได้บ้างเราเจอแล้วนี่ ใช่แม่อะไร แม่13นะครับ13 1เป็น13 13 3เป็น39มาดูอีก คู่นี้ตัดได้ ใช่แม่อะไร แม่7ครับแม่7 7 1เป็น7 7 4 20 28นะครับมีไหมคู่นี้ตัดได้ ใช่แม่12เลย นี่12 2 24 12 1เป็น12มีอีกไหมครับ มีอีกไหม ตัดได้ไหมครับ เรามารวมกัน ครูเห็นแล้วคู่นี้ตัดได้อีก นี่ถ้าตัดได้อีกต้องตัดไปอีกครับ2 1เป็น2 2 2เป็น4หมดแล้ว นะครับเราก็มาดูเลย ข้างบนคูณกัน1คูณ1คูณ1นะครับก็กลายเป็น1นะครับ ข้างล่าง2คูณ3คูณ1เป็นเท่าไหร่ครับเป็น6ครับเพราะนั้นคำตอบของเราก็ได้แล้วเห็นไหมครับไม่ยากเลย นะครับมาดูตัวอย่างต่อไป เป็นการคูณระหว่างเศษส่วนกับ จำนวนคละ นะครับ ไม่ยากเลย วิธีการง่ายๆเราก็ต้องเปลี่ยน อะไรครับ เปลี่ยนจำนวน คละ ให้ไปเป็น อะไรก่อนครับ เศษส่วน เราก็ใช้วิธีการคูณเศษส่วนกับเศษส่วน นะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนก่อนนะครับมาดูกันตัวอย่างนี้ วิธีทำ เศษ7ส่วน15คูณ 2เศษ3ส่วน21ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับเพราะว่าเป็นเศษส่วนแล้ว แต่ตัวนี้ทำไมครับเราจะต้องทำการเปลี่ยนให้เป็น เศษส่วนก่อนมาดูที่จำได้ไหมครับเปลี่ยนยังไง ก็เอา ล่าง คูณกลาง บวกบน ส่วน ล่าง นะครับได้เท่าไหร่ครับ21 2เป็น เท่าไหร่ครับ42บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ45ส่วนด้วย21เห็นไหมครับ เราก็แปลงให้เป็นเศษส่วนแล้วเสร็จแล้วก็ทำเหมือนอะไรครับ เหมือนการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนก็คือจับข้างบนคูณ ข้างบน แล้วก็ข้างล่างคูณ ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ดูซิว่าเราสามารถตัดตัวไหนได้บ้าง นี่เราตัดตัวนี้ได้7กับ21ใช่ไหม7ครับ7 1 7 7 3 21มีไหมครับตัวนี้ตัดได้ ใช่ไหมอะไร แม่15ครับ15 1เป็น15 15 3เป็น45ตัดได้อีกแล้ว ตัวนี้3กับ3ใช่ไหม3ได้1 3 1 3หมดแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ นะครับก็เป็น1คูณ1ได้1 1คูณ1ได้1คำตอบของเราตัวบนตัวล่างเท่ากันมีคำตอบเท่ากับ1ครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลย นะครับเอามาดูตัวอย่างต่อไป เป็นการคูณระหว่างจำนวนคะกับจำนวนคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำ จำนวนคะ2จำนวนนี้ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย วิธีทำ นะครับ3เศษ4ส่วน7คูณกับ10เศษ6ส่วน นะครับ ตัวนี้เป็นเศษเกินนะโจทย์ให้มาแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาแก้กัน นะครับแก้ปัญหากัน มาดู นะครับเปลี่ยนก่อนเลย7 3 21 21บวกอีก4เป็น25ส่วนอะไรครับส่วน7นะครับคูณด้วย50เป็น50บวก6เป็น56ส่วน5ครับ มาดูกันเห็นไหมครับเราก็เปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษส่วนแล้ว มาดูว่า บนคูณ บน ล่างคูณล่างก็คือ7คูณกับ5เห็นไหมครับ เราก็มาดูว่าเราสามารถตัดตัวไหนได้บ้าง5กับ25ตัดได้ครับใช่ไหม 5ได้กี่ครั้งครับ5 1 5 5 5 25คู่นี้ตัดได้ไหม ตัดได้ครับใช่ไหม7ครับ7 1เป็น7 7 8 56ก็ไม่มีตัวอื่นตัดได้แล้วเพราะฉะนั้น นะครับจับบนคูณบน5คูณ8เป็น40 1คูณ1ได้1เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่มีส่วนเป็น1คำตอบก็ต้องเป็นตัวข้างบน นะครับ ก็ นะครับเป็นการคูณระหว่าง เศษจำนวนคะกับจำนวนคะนะครับนี่นะครับคือการคูณเศษส่วนนะครับทั้ง3แบบด้วยกัน นะครับ ครูปองก็ขอจบเรื่องการคูณ เศษส่วนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะครับคอยติดตามครูปองนะครับวันนี้ครูปองไปก่อนสวัสดีครับ